สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้รินสาวอุบล พ้อกันคือเก่า กับช่องรินสาวอุบลจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันหยังล่ะมื้อนี้ วันพุธสีเขียว 28 กุมภาพันธ์ 2567 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิพามา นี่ครับพี่น้อง ขยี้เชื้อเห็ดฟางพี่น้อง ยี้เชื้อเห็ดฟางเอาขึ้นชั้น เอาขึ้นชั้นแล้วมื้อนี้ เอาเชื้อขึ้นชั้นแล้วนะวันนี้นะ วันนี้ก็จะพามายี้ ยี้ให้มันมนเด้อพี่น้องเด้อ ยี้ให้มันมนๆ ไปเลย อยู่บ้านเรา เราต้องอย่านิ่งดูดาย เราต้องหาอะไรทำเป็นธุรกิจของตัวเอง นี่ละงานใหม่ของรินสาวอุบลพี่น้อง เป็นเกษตรกรจ้ะพี่น้อง เป็นเกษตรกร แบบว่าเฮาอยากเป็นนายเจ้าของเนาะ เฮาต้องหาหยังเฮ็ดเป็นของเจ้าของ คันไปเฮ็ดจั่งซั้นก็ได้ไปขี้ข้าเขา <laughs> มื้อนี้ก็สิ <coughs> พามาโรยเชื้อเห็ดฟางพี่น้องเด้อ ใส่โรงเรือนเราที่เราทำอบ เมื่อวานอบกากมันไปแล้ววานเด้อพี่น้อง บ่ได้ถ่ายลง อันนี้ให้เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ นี่ก็ไปเอาเชื้อมาพี่น้อง เอาทั้งเชื้อเก่าแล้วก็เชื้อใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่ามันจั่งสิออกดี ที่นี่ก็ไปเอามาได้มื้อใดได้บุนี่ จนเก่าจนเส้นใยเต็มถุงเด้อพี่น้อง ตัวนี้เส้นใยนี่ เบิ่ง เส้นใยนี่ออกตั้งแต่หัวจดหาง ออกหมดเลย ตัวนี้คือถุงเก่า ตัวนี้กะลงแล้วก็สิเกิดเลยเด้อพี่น้องนี่เด้อ ลงเชื้อแล้วจะเกิดเลยว่าซั่นเพิ่นว่าเด้ จะลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิหมานอยู่บ่ <laughs> โอ้ยเนาะ เอาขออนุญาตยี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตยี้ก่อนนะคะ นี่ถุงหนึ่งนี่พี่น้อง ถุงนี่ก็สิตกอยู่ถุงละ 12 13 บาทมั้ง ตกอยู่ถุงละ 12 13 บาทนี่แหละ คิดว่านะ อันนี้อันใหม่เด้อพี่น้อง อันใหม่ เชื้อนี่ยังเดินมาถึงครึ่งก้อนแล้วแหละ แต่ยังไม่ถึงตูด ยังใหม่อยู่พี่น้อง ยังใหม่อยู่ตัวนี้ ยังใหม่อยู่เลย ยังเดินได้ถึงครึ่งก้อน ตัวนี้เชื้อใหม่ ก็คือเก่าผสมกันพี่น้อง ผสมปนเปกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาละพี่น้อง ตอนนี้กะยี้ไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทั้งหมด 2 โหลเด้อพี่น้องเนี่ยเด้อ 2 โหลเลยนะเนี่ย หกแปลง เขาให้เอาตารางเมตร ความกว้าง ความ อันนี้ไปคูณเอาว่าได้เท่าไหร่เท่าไหร่ 2 โหลเลย อ้าว ต่อไปพี่น้อง อาหารเหลือง ถุงละ1โหลก็สิใส่2ถุง แล้วก็ แป้งข้าวเหนียวก็ถุงละ1โหลก็ใส่2ถุง เห็ดเงินล้านเอาเป็นคู่ด้วยพี่น้อง เงินล้าน เงินล้านกันใส่ กาเอา2ถุง กาเอา แป้งข้าวเหนียว นี่คืออาหารเห็ดนะพี่น้องเด้อ อันนี้ใส่คือเป็นอาหารเห็ด นี่ค่ะ อาหารเหลืองกับอาหารเห็ดคือกันจ้ะพี่น้อง ให้ดอกใหญ่ๆเด้อลูกเด้อออกมาดอกใหญ่ๆ ดอกละกิโลคน <laughs> ออกมาดอกละกิโลเลยลูกเด้อ ขายได้ดีลูกค้าก็สั่งหมดก็สั่ง มันออกมา เนี่ยฟ้าห้าวไปหาตลาด แค่นั้นพอ พอ โคเร่เข้ากัน พี่น้องเอ้ย คนให้อาหารให้อันนี้มันเข้ากันกับ ก้อนเซื้อเห็ดพี่น้อง เอาละพี่น้อง คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วค่ะพี่น้อง นี่ละสีหน้าตาสีประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เราก็สิเอาไว้วานบนชั้นเพาะของเราเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องแล้วก็ว่านเลยพี่น้องเด้อ วันนี้ก็ว่านเลยจ้า หว่านเชื้อเห็ดเลย ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น อันนี้ก็สามชั้นพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เมื่อยพี่น้อง บาดนี้ก็สิได้รดน้ำเด้อพี่น้อง บาดนี้ก็สิได้รดน้ำพี่น้อง ก็สิอบไว้ 3 มื้อ จะสิมาตัดใยค่ะพี่น้อง เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้รินสาวอุบลเพียงก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวอุบลด้วยพี่น้อง ขอบคุณค่ะ บาย